เฮล <laughs> อ๋อ เหรอ ไม่มีเสียงเลย <laughs> ฮะ ก็ได้ siap เรียบร้อย <laughs> ออกจากฟาร์มสักครู่นะครับ มาถึงบ้านดามูซอนะ <laughs> โอ้โห บริเวณรอบบ้านนะครับ มีแต่จับคนหนักดี อุ้ย ไม่คุ้นสีเว้ย ชุดสีใหม่ไม่คุ้นสีเลย
ผมเองนะครับ ผมเอง ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ผมเอง
โอ้โห ดูครับ นี่เบอร์ครับ
ครับ
03 นะครับ ติ๊ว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  ไขมันเยอะครับ
ไม่ใช่ไขมันครับ
เบอร์ 013 นะ กันกระแทก 29 นะครับ ของซูจี 29 ไม่มีเบอร์นะครับ 29 นะครับ ไม่ติดเบอร์ที่รถ
ผมไม่เคยชอบเท่าไหร่อะทุเรียนเนี่ย
มากินทุเรียน
Kerah แบบni.
มาแก้ก็แก้ว่า เราจะเห็นว่าการกินน่าเกลียดมาก อ้าปากก่อนกิน
Tak serupa dia Malaysia tak ada duri.
Aduh. Dia kaya dah. Dia kaya dah. Panjang gue. Ubung, ubung. Ubung, nak bergege. Ubung gege. โอ้ แน่นอน Sila yo.
Oh, baru jadi, bang.
Baru jadi, bang.
Jadi ni. Di mana ni?
Di sini ya. Yang ada di sini. Okey, ของบ้านดามูซอนะครับ มาชิกเตรียมทุเรียนให้เรากินนะ มือกลองเนี่ย โอ้ย นั่งกินชิวๆ กระดิกขาด้วย
เหลือแต่ซาก
หลักฐานโอ้โหกินเสร็จโยน แลปากแลปากโย
Apa baik kita duduk kalang cah eh?
เมื่อกี้ลูกเหลือแต่ลูกเล็กๆใหญ่หมดไม่เหลือ
Kenapa kita duduk kalang cah dia
เป็นกำลังใจนะ
Roi ni ni. Ploy ploy. Babu pula. Duk sang yo.
อะไรเหรอ
Duk sang yo.
โอ้
ต้องลองต้องลองต้องลอง
อร่อยครับพี่น้อง
Buat tak kepala ni nak jatuh.
เกลือโอเคนะ
Tak apa sedap dek koyak dah sedap.
อะไรหมด
อร่อย
ก็อยู่มาพักใหญ่นะครับ กินทุเรียนกินข้าวเสร็จ รถก็เพิ่มมาเรื่อยๆ จากทีมยาลา หนักๆเพ่นี่ฮักสวาน่า ยามาฮ่ารถสูตรนะครับ
Jadi cerita ke kalau jalan macam
Nah itu sedap dia balik.
Malah payah. Lagu.